สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปบขส.ขอนแก่นนะคะ เพื่อขึ้นรถโดยสารประจำทาง ไปจังหวัดนครพนมนะคะ ออกเดินทางตั้งแต่หน้าโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ ถึงบริเวณบขส. บขส. 3ใช่ไหมเนี่ย
ออกจากวงเวียนแล้วเลี้ยวขวา
ใช่บขส.ตอนนี้ไหม นี่คือบขส. 3นะคะ อยู่ถึงบขส.แล้วนะคะ ถ้าขี่รถโดยสารประจำทางก็จะเป็นรถสีเขียวสาย4นะคะมาถึงบขส.เลย พอดีวันนี้รีบนะคะกลัวไม่ทัน
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
รถคิว 7:30 ค่ะตอนนี้ถึงบขส. 3แล้วค่ะกำลังจะไปซื้อตั๋วนะคะ ซื้อตั๋วไปนครพนมลงที่กุสุมา ตอนนี้อยู่ที่บขส.ขอนแก่นนะคะ พอดีจะกลับนครพนม search ดูในเน็ต มีคิว 7:30นะคะ แต่พอมาจริงๆ คิว 7:30ไม่มีนะคะ มันจะมีตอน 10 โมง 11.20 12.00 แล้วก็ 13.40 นะคะ ที่จะจากขอนแก่นไปนครพนม วันนี้มาแต่เช้าตั้งแต่6 โมงค่ะ พอมาถึงไม่มีคิว 7:30มีคิวเริ่มที่ 10 โมงขึ้นไปนะคะ ก็เลยได้รอนานเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่บขส.ขอนแก่นนะคะกำลังจะเดินทางไปนครพนมนะคะ วันนี้มารอตั้งแต่6 โมงนะคะ เพราะว่าเช็คดูในเน็ต มีรถออกตั้งแต่คิว 7:30แต่พอมาจริงๆ มันมี 10 โมงขึ้นไปนะคะ ไปนครพนมก็จะมีคิว 10 นาฬิกา 11.20 12 นาฬิกาแล้วก็ 13.40 ก็เลยได้รอตั้งแต่6 โมงจนต้องรอจนถึง 10 โมงนะคะ ถึงจะมีรถตอนนี้ ถ่ายภาพบรรยากาศ มาให้ดู สำหรับท่านที่จะเดินทาง จากหน้าโรงพยาบาลศรีนครินทร์มาบขส.ขอนแก่นนะคะ ก็ จะมีรถโดยสารประจำทางสีเขียวนะคะสายสี มันจะมาถึงบขส.อะไรนะคะ แล้วก็จะมีรถแท็กซี่ ถ้ารถแท็กซี่ก็จะประมาณ 130 บาทนะคะที่สอบถาม ก็มีรถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กจะแพงขึ้นมาประมาณ 150 แต่ถ้าเป็นรถโดยสารสีเขียวประมาณ 10 บาทนะคะ แต่ อาจจะใช้เวลานาน นี้ นั่งรอรถนะคะ เพื่อให้ถึง 10 นาฬิกานะคะถึงจะ ขึ้นรถนะคะ จะไปซื้อกาแฟ เซเว่น ตรงด้านหน้าเข้ามาใกล้ๆ ขนส่งเนี่ยจะมีเซเว่นนะคะ รถที่มาส่งถึงบขส.ก็จะมีแท็กซี่ก็มีนะคะ ถ้าเป็นแท็กซี่ มิเตอร์ก็ประมาณ 130 บาท เท่าที่สอบถามมา